ถ่ายในเตาด้วย
มันเทศนึ่ง มันไม่เทศหรอกนี่
ไม่ได้ยินนะ ไหนคนเทศไหนไหนคนเทศดู
มันไม่เทศ ไม่ใช่พระ
คนเทศนี่อยู่นี่
แถวบ้านเรียกมันแก้ว
มันแก้วเรียกมันเผา
ไอ้มันแก้วเขาเรียกมันเผา ถ้าเป็นคนภูไทยเขาเรียกหัวเอ็น นี่ต้มหมดป่ะเนี่ย
ไม่ดูนะแล้วก็ครึ่งหนึ่ง
นึกว่าต้มหมด
มองไปตักแดดแล้วมันเยอะ
โอ้โหร้อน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 
คือมันร้อนกระถิ่น
ต้มถั่ว ข้าวโพดยังไม่ได้ต้ม <laughs> ข้าวโพดยังไม่ได้ต้ม
เป็นไงเนี่ยหลายอย่าง
ไปเล่นกีฬามาเล่นฟุตบอลมาแล้วก็มานั่ง ยัดหาเบียร์นี่นะ
เบา
โอ้ย ผักสดสด น้ำพริก น้ำพริกป่น
ตากล้อง
อันนี้เมนู คุณร้อยกับคุณสำลิดให้มา เมื่อกลางวันไม่ได้กิน มาอุ่นกินตอนเย็น แกงมะรุมมาตุ้ม มาโฮม อันนี้แกงอะไรเนี่ยแกงเผ็ดเหรอแกงอะไร
แกงเผ็ดมะเขือ ใส่หมู
ไม่รู้แกงอะไร อันนี้ผัด หมูหอมหัวใหญ่ แล้วก็ไส้กรอก มันมีไส้ด้วยนะไส้กรอกนี่ไส้กรอกอะไรเนี่ย
ใส่ชีส
ไส้กรอกบีลักกี้ไส้ชีส แล้วก็ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว2 ถุง ไอ้วันที่มีส้มตำดันไม่มีข้าวเหนียววันมีข้าวเหนียวไม่มีส้มตำ
ถ้าแกไม่เอามาถ้าแกเอามา
โอ้นึกว่าแต่มีแต่คนแย่งหน้าที่ นึกว่าแต่มีคนแย่งหน้าที่อะ
เอาถ่ายรอตากล้องเลยรอตากล้องอยู่เนี่ย
ตัดลองทรงไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ พอดีอิ่มแล้ว คลิปที่ถ่ายไว้มันเสียให้มาซ่อมใหม่ อิ่มแล้วนะครับ ดูไม่ได้ ดูได้เป็นช่วงที่นั่นเฉยๆ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ จะดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เมนูวันนี้ก็อร่อยนะครับอร่อยมากนะ เดี๋ยวให้ดูอร่อยขนาดไหน <laughs>
ไม่รู้ไวค่ะ
อันนี้เหลือชิ้นเดียว นะฮอทดอกเหลือชิ้นเดียวแต่คงจะหมดเร็วๆนี้แหละ <laughs> ข้าวเหนียวเหลืออยู่แค่นี้นะครับสองห่อเหลืออยู่แค่นี้ อันนี้เดี๋ยวเขาคงจะหมดนะครับ แกงมะรุม นะ อร่อยมากแกงมะรุม นะ คาดว่าจะหมดนะเร็วๆนี้นะครับ ที่แรกกินข้าวเหนียวคิดว่ามันจะไม่อร่อย พอกินดูมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะมันก็ใช้ได้ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกนี่ แล้วก็ซดแกงพวกนี้ก็เข้ากันดีเหมือนกันแกงมะรุมเนี่ยแหละ เข้าท่าอร่อยดีนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ